เรามีวิธีไหนบ้างไหมที่อยากจะทานของหวานแล้วทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไม่ขึ้น สวัสดีและก็ขอกล่าวคำว่าเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมบอล MLM Learning ก็จะกลับมาเจอกับทุกท่านนะครับอีกเช่นเคย สำหรับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยกันวันนี้ก็เป็นหัวข้อเบาๆสบายๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆอาจจะไม่ยาวมากนะครับหัวข้อก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมี ท่านพี่ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเข้ามาทักผมใน LINE @mlmuni เกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายแต่สิ่งที่เขาโฟกัสหรือสิ่งที่เขาสนใจเนี่ยนะครับก็สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่ผมกำลังทำอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันช่วยในเรื่องของน้ำตาลหรือเรื่องของไขมันเนี่ยมันช่วยยังไงเขาก็อยากจะได้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็เลยให้ข้อมูลเข้าไป เผอิญคุณพี่ท่านนี้เนี่ยนะครับเขามีเคสหนึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่มีสภาวะน้ำตาลในเลือดเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีอุปสรรคกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเขาบอกว่าเขาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเบาหวาน เขาเป็นคนกินหวานมากแน่นอนครับมันตรงไปตรงมาทานหวานมากๆในระยะเวลายาวนานเป็นประจำมันก็ก่อให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงไขมันพอกตับเอยผลพวงโรค NCD เต็มไปหมดเลยครับแต่เขาบอกว่าทั้งที่ตัวเขาเองเขารู้เลยนะว่าเขาเป็นเบาหวาน เขาก็ยังในใจลึกๆเขาก็ยังอยากทานอยู่นะครับของหวานเนี่ยเขาอยากทานครับเพราะคนเรามันทานมานานอะไรอร่อยเนี่ยสมองเรามันมักจะจดจำเสมอถูกไหมครับเขาก็เลยถามผมคำหนึ่งว่าเรามีวิธีไหนบ้างไหมที่อยากจะทานของหวานแล้วทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไม่ขึ้น ทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับถ้าผมทายนะผมทายว่าทุกท่านคงจะบอกว่าจะบ้าหรือเปล่ากินหวานแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกจริงครับมันก็เป็นตามที่ทุกท่านคิดแบบนี้นะถ้าทุกท่านคิดแบบนี้นะแต่อีกคนนึงบอกว่า อ๋อก็ทานนี่มันน้อยสิไปช่วยเขาอีก หาตัวช่วยเข้าไปสิจะได้ทานได้เยอะขึ้นเอ้าแล้วเขาเป็นเบาหวานเขาทานแค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆเนี่ยนะครับเป็นหัวข้อพิเศษแล้วกันนะหัวข้อนี้นะฮะก็คือว่า เราทานยังไงให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นสูงขึ้นอย่างช้าๆได้โดยที่ไม่ไปกระตุ้นอินซูลินจนเวอร์วังจนเกินไปอะไรแบบนี้มันมีวิธีการทานยังไงนะครับ ปกติแล้วเวลาผมเนี่ย สอนนักธุรกิจนะครับสิ่งแรกที่ใครก็ตามเดี๋ยวผมต้องขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับว่าวันนี้ไม่ได้จะมาขายสินค้านะครับ แต่สิ่งแรกเลยนะครับคุณเชื่อไหมในการทำธุรกิจของผมเนี่ยนะครับเวลาใครก็ตามอยากทำธุรกิจร่วมกับผมนะ แล้วเข้ามาอยากจะให้ผมสอนงานให้นะ สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำก็คือผมโฟกัสไปสินค้าแค่2ชนิดเท่านั้นไม่ไขมันก็น้ำตาลนี่แหละครับ หรือทำควบคู่กันไปเลยก็ได้ แต่ก่อนที่คุณจะเก่งได้เนี่ยคุณจะต้องมีความรู้ออกไปสื่อสารให้คนอื่นได้เข้าใจ ผมก็เลยจับเขามาสอนในคอร์สหนึ่งนะครับ ซึ่งคอร์สนี้นะฮะเป็นคลาสผมไม่พูดเป็นคอร์สแล้วกัน ผมพูดเป็นคลาสแล้วกันครับ คลาสเนี้ยเนี่ยนะครับมันก็คือคลาสที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการ ป้องกัน นะฮะโรค NCD ต่างๆ แต่จะมีตัวช่วยก็คือสินค้าที่ผมกำลังทำอยู่ในบริษัทนี้นั่นแหละครับนะ เอาสินค้าเป็นตัวช่วย แต่เอาความรู้เป็นตัวนำ ดังนั้นทุกท่านที่เข้ามาทำธุรกิจที่อยู่ในสายงานของผมนะครับ ทุกท่านก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับการดูแลตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเราจะรู้ว่าไอ้สิ่งหลักๆที่มันเกิดขึ้นจากปัญหาที่ทำให้คนเป็นโรคเบาหวานหรือโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะครับ มันจะมีหลักๆอยู่ที่ร้ายที่สุดเลยนะครับ ก็คือน้ำตาล หากคุณอยากจะป้องกันหรือห่างไกลโรค NCD นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดเหล่านี้นะครับ คุณควรจะงดน้ำตาลซะก่อนเป็นอันดับแรก มันก็กลับมาที่คำถามของพี่ท่านนี้อีกนั่นแหละครับว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทานของหวานยังไงไม่ให้น้ำตาลมันขึ้น ผมมีวิธีให้สัก 2 ข้อ 3 เอาให้ 3 เลยแล้วกันนะครับ ข้อที่1นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นวิธีที่จะช่วยให้น้ำตาลมันไม่ขึ้นนะ คือคุณทานเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าคุณทานเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว แต่ขอให้มันขึ้นแบบช้าๆแล้วกันนะ ให้อินซูลินเนี่ยมันทำงานอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปแบบกระตุ้นตุ้มขึ้นทะลุเพดานอะไรแบบนี้ เราไม่อยากให้มันเกิดนะฮะ ดังนั้นถ้าอยากให้มันขึ้นแบบช้าๆ ข้อที่1เลยนะครับ ถ้าคุณยังอยากทานของหวานคุณอดไม่ได้นะ คุณกินข้าวให้อิ่มในมื้อก่อน ให้อิ่มระดับไหนดี ถ้าผมแนะนำเนี่ย ปกติเวลาผมสอนในคลาสเนี่ยนะครับ เป็นการพูดคุยกันเนี่ย ผมจะบอกว่าเวลาเราจะทานในมื้ออาหารเนี่ย เราอิ่มแค่ 80% ก็พอ แล้วนั่งให้ร่างกายมันแอบซอฟมันดูดซึมเข้าไปเนี่ย จะให้ความอิ่มเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนเต็มร้อยเองแหละ แต่เวลาตอนทานในช่วงขณะทานเอาแค่ 80% ของกระเพาะอาหารก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปให้มันเต็มร้อยหรอก นะฮะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราควรจะทานเท่าเดิมไหม ใช่ครับ เราจะทานที่ 80% เท่าเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือใส่น้ำเปล่าเข้าไปอีก 10% ได้ไหม เป็น 90 พอเป็น 90 ทีเนี้ยคุณอยากจะทานของหวานใช่ไหม คุณทานไปเลย แต่ไม่ใช่ผมบอกว่าทานแล้วมันขึ้นช้าแล้วคุณทานเต็มสปีดเลยก็ไม่ใช่นะครับ ทานในปริมาณที่เหมาะสม คุณทานไปเลย เอาของหวานไว้หลังสุดเลยนะ ไว้หลังมื้ออาหารเลย หลังจากทานน้ำแล้วด้วย มันทำในเหตุผลมันมีอะไรครับ ตรรกะมันเป็นไง ตรรกะที่ผมอยากให้ทุกท่านฟังก็คือ เราทานไปเนี่ย 80% ร่างกายรู้สึกอิ่มประมาณหนึ่งแล้ว เราทานน้ำอีก 10% ร่างกายบอกโอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้ว ทีเนี้ยพอเราเริ่มอิ่ม เวลาเราทานของหวาน เราก็จะทานได้ปริมาณที่ไม่เยอะถูกไหมครับ พอทานในปริมาณที่มันไม่เยอะเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมระดับน้ำตาลได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบกระโดดเป็นเส้นตรงแบบ Exponential ปุ๊บขึ้นไปเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่ มันจะค่อยๆขึ้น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 แล้วมันก็จะลงถ้าอินซูลินมันหลั่งมานะครับ ประมาณนี้ ข้อที่2เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือร่างกายของเราเนี่ย มันมีแหล่งพลังงานอยู่2ทาง ก็คือทางที่1ก็คือน้ำตาลนะฮะย่อยเป็นกลูโคสใช่ไหมน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและดูดซึมเข้ากระแสเลือดถูกไหมครับ ข้อที่2ก็คือมาจากไขมัน ดังนั้นถ้าเราทานของหวานไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะถ้าคุณอยากจะทานของหวานอยู่นะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ หลังจากที่ทานของหวานหลังมื้ออาหารไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณออกไปใช้พลังงานก่อนได้ไหม ออกไปใช้พลังงานคืออะไรครับ หมายความว่าน้ำตาลเนี่ยเวลามันเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยมันคุ้นเคยคุ้นชินกับการใช้น้ำตาลอยู่เป็นหลักอยู่แล้วถูกไหม เราก็เอาตัวเราเองเนี่ยแหละครับ ออกไปออกกำลังกายซะเลย กินเสร็จคุณออกไปเดินก็ได้ หรือออกไปผ่อนคลายไปเนี่ยการเดินเนี่ยแหละครับง่ายสุดแล้วอาจจะขึ้นบันไดสัก10 20 ก้าวหรืออะไรแบบนี้สัก5 ถึง 10 นาทีก็เพียงพอนะครับไม่ต้องไปหักโหมเหมือนตอนออกกำลังกายจริงจังนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะร่างกายเนี่ยนะฮะมันได้ใช้เขาเรียกว่าน้ำตาลที่มันยังมีคงค้างคงเหลืออยู่ ให้หมดเพื่อที่จะไปรอรับไอ้น้ำตาลที่กินขนมหวานนี่แหละมันเข้ามา นะฮะหลักการคืออะไรครับ หลักการก็คือเอาของเก่าที่มีอยู่เนี่ยไปใช้ใช้เสร็จปุ๊บพอของใหม่เข้ามาก็มันก็มาแทนที่ที่เดิมตรงนี้ถูกไหมครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มแบบสวิงนี่ไงฮะวิธีการหลักการของเขา นะฮะลองทำดูนะครับ2ข้อนี้ ข้อที่3ถ้าคุณทำแบบข้อที่1หรือข้อที่2ไม่ได้เนี่ยนะครับผมอยากให้คุณเนี่ย ไปเขาเรียกว่าไปจำกัดต้นทางนะครับรอทานข้าวในมื้ออาหารเนี่ยสิ่งที่ข้าวมันย่อยนะฮะย่อยเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นแป้งแป้งก็ย่อยเป็นน้ำตาลกลูโคสโมเลกุลเดี่ยวถูกไหมครับ พอข้าวมันถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปควบคุมตรงข้าวแทนได้ไหม ก็คือเราไปจับตรงข้าวนี่แหละครับให้ร่างกายมันเนี่ยเอาไปย่อยให้เป็นน้ำตาลเนี่ยได้ผลผลิตที่น้อยที่สุด มันย่อยได้เป็นน้ำตาลนี่แหละครับแต่ให้มันได้ผลผลิตที่น้อยที่สุด โดยการใช้ไฟเบอร์เป็นตัวช่วยไฟเบอร์ในที่นี้ก็คือไฟเบอร์ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ ตัวคาร์โบไฮเดรตตัวนี้นะครับไปจับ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 หน้าที่ของไฟเบอร์คืออะไรครับหน้าที่ของไฟเบอร์ก็คือไปจับ สิ่งที่เราต้องการให้มันจับหน้าที่ไฟเบอร์คือมันไปดูดจับดูดซับแล้วก็ ถ่ายออกนะครับแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำข้อ 1 ข้อ 2 ไม่ได้ ให้เราควบคุมไปที่ต้นทางก็คือควบคุมที่แป้งครับ เราไปลดในแป้งแทนในข้าวเนี่ยแล้วให้น้ำตาลจากของหวานเนี่ยมันเข้าไปได้ เราลดแป้งเนี่ยสมมุติเรากินแป้งแล้วกินของหวานมีเท่านี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราลดแป้งให้มันเล็กลง ของหวานมันก็เข้าได้มากขึ้นถูกไหมครับดังนั้นเราทานในปริมาณที่ไม่ได้เยอะนะมันก็ไม่ได้เข้าไปเยอะมากมายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้น้ำตาลมันเท่านี้ แล้วมีแป้งอีกเท่านี้รวมกันเป็นอะไรใหญ่ ไม่เอานะครับเอาแค่นี้พอนะฮะดังนั้นไปควบคุมที่แป้งโดยการใช้เขาเรียกว่าตัวช่วยนะครับก็คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยแหละครับนี่ครับตัวช่วยที่ผมทำอยู่คือมันมีหลักการคร่าวๆประมาณนี้ นะฮะเอาไปกำจัดต้นทางซะไปควบคุมต้นทางซะ มันจะทำให้เราเนี่ย มีความสุขในชีวิตได้มากขึ้นไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเห็นไหมครับร่างกายก็ ก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ท่านออกกำลังกายกินอาหารครบ5หมู่เนี่ยมันก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าหากท่านอยากจะเรียนศาสตร์ของความรู้เกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ การลดไขมันการลดน้ำตาลเนี่ยจริงๆเนี่ยผมมีเขาเรียกว่ามีกลุ่มปิดอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมสอนให้กับนักธุรกิจเนี่ยได้ทราบเกี่ยวกับการทำสิ่งเหล่านี้ว่า เราควรจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องไหนที่จะทำให้สินค้าเราเนี่ยมันสามารถขยายตลาดได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ท่านไม่ได้ทำธุรกิจถ้าท่านได้เข้ามาเรียนในคอร์สนี้นะครับในคลาสนี้ ท่านก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง นะฮะพอเราได้ดูแลตัวเองเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเราก็พร้อมที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่น แอดมานะครับ @mlmuni line แอดนะครับ @mlmuni ย้ำอีกครั้ง @mlmuni นะครับ แล้วท่านนะครับทักมาบอกว่าอยากจะเข้าฟังวันไหนที่ผมมีไลฟ์ วันไหนที่ผมมีคลิปวิดีโอดีๆที่เกี่ยวกับการสอนเหล่านี้ ท่านอยากจะฟังด้วย ทักมาหาผมแล้วผมจะส่งลิงก์ให้ท่านแล้วท่านก็เข้ามาฟังแค่นั้นแหละครับ ง่ายไหมการทำธุรกิจมันไม่ได้ยุ่งยากมันไม่ได้ซับซ้อนครับการทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่เป็นธุรกิจมันจะต้องทำง่ายๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันต้องได้เงินครับเพราะการทำธุรกิจไม่ใช่การทำบุญครับเราต้องได้เงินจากธุรกิจ ดังนั้นธุรกิจที่ถูกต้องและสวยงามคือธุรกิจที่ทำแล้วได้เงิน แต่เงินที่ได้ที่มาของมันต้องมาในรูปแบบของ passiveincome ครับมันถึงจะเรียกว่าธุรกิจที่ สุดยอด สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีและเจอกันคลิปต่อไปนะครับ